เขมรเกมแล้ว เปิดนาทีทหารเขมรแอบวางบึ้ม ตัวจริงเสียงจริงตอแหลไม่ได้อีก เห็นหน้าชัดมัดตัวเขมรเต็มๆ โอ้ ก็ทำเอาเขมรมีผงะเลยนะครับ หลังหลักฐานเด็ดมาแล้ว เปิดคลิปทหารเขมรวางบึ้ม PMN-2 คาเครื่องแบบชุดเก็บกู้ระเบิด โดยด้านทหารเรือได้กู้ภาพวิดีโอได้จากมือถือที่ทิ้งไว้บนภูมะเขือ ชุดเก็บกู้ทุ่นบึ้มของกองทัพเรือ เก็บมือถือทหารเขมรทิ้งไว้ที่ภูมะเขือ พอชาร์จแบตตรวจสอบภาพและคลิปในโทรศัพท์ พบหลักฐานทหารเขมรวางทุ่นบึ้ม PMN-2 คาเครื่องแบบ ต้นเหตุทำทหารไทยเหยียบกับบึ้มบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะ โดยวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม มีรายงานข่าวแจ้งว่าชุดเก็บกู้กวาดล้างที่หนึ่ง หน่วยปฏิบัติการทุ่นบึ้มด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานการเก็บกู้และกวาดล้างได้ตรวจพบโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรที่ทิ้งไว้ในพื้นที่ภูมะเขือ บริเวณชายแดนไทยเขมรด้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจึงได้นำมาใส่แบตเตอรี่ และตรวจสอบภาพที่อยู่ในโทรศัพท์ โดยมีรายละเอียดตามภาพที่ส่งมาด้วยแล้ว จึงได้นำโทรศัพท์ส่งให้ทางหน่วยทหารบกในพื้นที่เพื่อดำเนินการต่อไป รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าจากการตรวจสอบภาพและคลิปดังกล่าว พบว่าเป็นภาพและคลิปบุคคลในเครื่องแบบทหารเขมรกำลังวางทุ่นบึ้มถ่ายจากโทรศัพท์มือถือยี่ห้อเทคโนโปวาหก โปร ห้าจี เป็นทุ่นบึ้มชนิด PMN-2 ซึ่งเป็นทุ่นบึ้มสังหารบุคคลแบบอยู่กับที่ ผลิตในประเทศรัสเซีย ซึ่งประเทศไทยได้ทำลายทุ่นบึ้มในคลังทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมถึงครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามอนุสัญญาออตตาวา โดยไม่มี PMN-2 อยู่ในบัญชีแม้แต่ลูกเดียว นอกจากนี้ยังเป็นทุ่นบึ้มชนิดเดียวกับที่ทหารไทยเหยียบกับบึ้มและได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นสูญเสียอวัยวะอีกด้วย โดยทั้งนี้ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการทุ่นบึ้มด้านมนุษยธรรม กองทัพเรือมีไหวพริบที่ดีมาก เมื่อพบหลักฐานแล้วรีบตรวจสอบ และที่สำคัญภาพในโทรศัพท์ระบุไว้ด้วยว่าถ่ายวันไหน จึงถือเป็นหลักฐานชั้นดีทีเดียว นอกจากนี้เองทางกองทัพเรือยังเปิดเผยจุดเจอโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรที่ตกอยู่บริเวณซอกหินแถวภูมะเขือก่อนเปิดพบหลักฐานชัดมัดแน่น ทั้งภาพและคลิปวิดีโอลอบวางทุ่นบึ้ม PMN-2 โดยก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดเกมเขมรอย่างสวยงามจริงๆ ต่อไปนี้ก็ตอแหลไม่ออกแล้วแน่นอน พร้อมส่งหลักฐานไปให้กับทูตผู้สังเกตการณ์และทูตรัฐภาคีออตตาวาเรียบร้อยแล้ว โดยเราก็มาดูคลิปเต็มๆกันครับ
វាឲ្យវាហើបមក នេះមក
វា ហើយ
ហើមមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើម តិច
នេះ នេះនេះ
តកាត់បងមានតកាត់ បលោ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះដោះដៃ
នេះកន្លះនេះ
អឺ
ដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ នេះ
យើងទាញ ហើយប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ចាប់ ក្រោក
ហើយកាន់ ឲ្យជាប់វាតបូតអីធ្លាក់
បត់មិនបត់នេះ
ទាញអានេះឲ្យ ចេញ ទាញអានេះចេញ
នេះ ចេញ
ឲ្យ លន់ប៉េះ
មក
ឲ្យ លឺឲ្យ ឲ្យលឺក្លឹកឯង
ចេញឆ្លិច មក អានេះ អត់មានក្លឹកទេចេញអានេះបណ្ដោយ
ហ្នឹង
ញ៉ា
យក នេះចេញ
យកចេញ ហ្មង
យកនេះចេញបណ្ដោយ
អូយកអាកលឺនេះចេញ
ហ្នឹងហើយ ហើយ
គឺ ហ្នឹង លត់ ផែ
អានេះអា កន្លះនេះ អាកន្លះដែលវាធ្វើដូចយើងកន្លោះខ្សែមួយហ្នឹង
អឺ
ខូតអានេះចេញហើយយើងចាំកាន់តែជាប់ពាក់របូតដៃហើយកាន់ទាញរៀងថ្នមថ្នមមកទាញអានេះភ្លុចហើយ
យកដាក់ ដាក់
កាន់ទៅ ហើយ យើងនេះកម្មដោហ្នឹងហើយកម្ម
កាន់
ចូល អត់មាន មូលនេះទេអត់ទេ អត់មានមូល
ដាក់ វាទៅ មានទេ
មួយ
មានមូលមានអីទេ
សេថាមូល
ណែឃើញបងបេកា គាត់មូជី
អត់មានមូលទេ អរេអានោះមានតទេ
មាន តនេះមាន នឹងណា
តោនៅ មានកន្លែង សេរី អានេះវាអត់មាន សេរីទេគាត់
គាត់ យូរមកលេងមូឲ្យមើលទេនេះចង់ដឹង
ខ្ញុំ เขาមូល ញាក់ ដៃព្រឹស
អា អានេះគេយើង ដោះនេះ យើងដោះតែអានេះហើយទុកចេះ
ខ្ញុំ ដាក់ ជាមួយ
មក កុំឲ្យរបូត ដៃទាញអានេះឲ្យចេញភ្លុចមក
ដកយកអាហ្នឹងចេញបណ្ដោយ
តិចលេខតែងចុចនេះទៅ
ទេ
នេះកំដុត
អាហ្នឹងអត់ទេ
បីហាងប្រាំ
ជំរងពរាយយកកជើងចំណុចមួយចំនួនពីររយដប់ដើម។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama